สภากาแฟสัญจรตำรวจภูธรภาค 2จากความร่วมมือสร้างความเชื่อใจ นำสู่การแก้ไขปัญหาร่วมกัน เป็นกันเองในโต๊ะกาแฟเป็นเครือข่ายจากการพูดคุย หลากความคิดเห็นสู่ประเด็นจากทุกคำเสนอ
ผู้ค้าผู้ขายก็จะขายไม่ได้นะครับถ้าเราต้องการ
มิตรภาพสภากาแฟ
เป็นหัวเรี่ยวหัวแรง
ความร่วมมือของทุกส่วนงาน ประสานประโยชน์สู่ประชาชนในทุกชุมชน จากชายหาดสู่สภา จากหน่วยงานสู่กระบวนการทำงาน เพื่อประชาชน ตำรวจภูธรภาค 2